สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 30 ตุลาคมนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ มีคนคุยนะคะ มีแฟนแต่ยังคบกันไม่นานมองว่าถ้าใครมีปัญหาเก็บตัวเลือกนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นวันที่ตัดสินชะตาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะเขาได้7ถ้วยนะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัวเมย์มองว่าเขาจะเลือกคุณในวันนี้นะคะ Justice นะคะไพ่ของคุณเนี่ยบ่งบอกว่าคุณจะเป็นผู้ถูกเลือกนะคะ ได้รับความยุติธรรมแล้วในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็คือเน้นนะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรักที่มีแบบหลาย ๆ คนนะคะ หรือว่าเป็นรักแบบเผื่อเลือกอะเนาะเขาจะเลือกเราในวันนี้นะคะ attraction ก็แปลว่าเราเนี่ยเป็นคนที่โดนใจเขาที่สุด เป็นคนที่ถูกใจเขาที่สุดนะ เป็นคนที่เขาเลือกนั่นเองเนาะ take action นะคะ ชัดเจนนะคะ มันจะเกิดขึ้นในวันนี้เขาจะชัดเจนกับเราเนาะ ถ้าเกิดว่าใครคบกันมานานแล้วนะคะ เรื่องของ7ถ้วยที่กลับหัวจะหมายถึงว่าวันนี้แฟนอาจจะมีเวลาให้กับเรามากขึ้น7ถ้วยอาจจะไม่ใช่แบบบุคคล ไม่ใช่ตัวเลือก แต่เป็นเรื่องของงานเรื่องของภาระต่างๆ ในชีวิตเขานะคะ วันนี้เขาจะทิ้งภาระนะคะ แล้วก็กลับมาหาคุณใช้เวลากับคุณ คุณได้ justice เนี่ยก็แปลว่าได้รับความยุติธรรมในวันนี้นะคะ แฟนเนี่ยจะมาหามาใช้เวลาร่วมกัน attraction นะคะ ต่างคนต่างมีความสุขเนาะ take action ก็หมายถึงวันนี้แหละนะคะ เป็นวันที่จะได้ใช้เวลาด้วยกันนะ